และจะกลับไปที่กลุ่ม 16 แต่ว่าเวอร์ชันใหม่ มี 16 บวก 2 จะ
ค่ะ
16 หรือจะ 16 บวก 2 คำถามก็คือตีกินหรือของจริง
อืม
ไม่ทราบสิครับ ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งวันพุธสัปดาห์ที่แล้ว อยู่ๆก็มีมือดีปล่อยโผรายชื่อ 16 บวก 2 ออกมา
อืม
ไม่มีใครยืนยันโผที่ถูกปล่อยออกมา แต่ก็ไม่เห็นใครออกมาปฏิเสธเป็นเรื่องเป็นราวสักทีนะ
จริงๆรอคนปฏิเสธอยู่นะเพราะยืนยันคงไม่ยืนยันหรอก
มีคนปฏิเสธแทน มีคนปฏิเสธแทน
<laughs> เออ
แต่เจ้าตัวที่ปรากฏชื่ออยู่ในเอกสาร 16 บวก 2 ไม่มีใครดาหน้ากันออกมาปฏิเสธ
รอเจ้าตัวเนี่ยรอเจ้าตัวปฏิเสธ เออรอเจ้าตัว
เอาไปดูกันสักนิดหนึ่งแผ่นแรกของเอกสาร 16 บวก 2 ตีกินหรือของจริง
พรรคเล็กหนึ่งเสียง
ชื่อแรกเนี่ยชื่อแรกก็คือพิเชษฐ์ยกไว้คนหนึ่งมาจากพลังประชารัฐ
หัวหน้ากลุ่ม ค่ะ
สถาปนาตัวเองเป็นหัวหน้ากลุ่ม 16ตั้งไว้คนหนึ่ง
ค่ะ อืม
ทีนี้นอกจากพิเชษฐ์ก็ยังประกอบด้วยสสจากพรรคเสียงเดียวอีก5คน
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะรวมคุณพิเชษเป็น6ค่ะกลุ่มนี้อืม
ไปดูเอกสารแผ่นที่2นะครับ
ค่ะ
ในเอกสาร 16 บวก 2 ยังปรากฏชื่อสสจากพรรค
พลังท้องถิ่นไทย3พรรคชาติพัฒนาอีก3ค่ะรวมเป็น6ค่ะ
ครับนอกเหนือจากนั้นยังประกอบด้วยสสจาก
พรรครักผืนป่าประเทศไทยนะคะ2ค่ะแล้วก็มีพรรคเศรษฐกิจใหม่อีก4ค่ะ
เศรษฐกิจใหม่ตั้งข้อสังเกตมาปรากฏชื่อในเอกสาร
ค่ะ
16 บวก 2 แค่ 4 ใช่ไหม
ค่ะหายไปไหนหนึ่งคะ
อีกหนึ่งหัวหน้าพรรคชื่อมนูญ
อ้าวเห็นไปกับเขานี่
เนี่ย ไปกระดกวายกับกวนของโจ้กวนของพิเชษ
ค่ะ
ไปร่วมอยู่ในวอลลุ่มวางแผนจะเขย่ารัฐบาล
ทำไมไม่มีชื่อ
แต่ในเอกสาร 16 บวก 2 เมื่อพูดถึง ตัวแทนจากเศรษฐกิจใหม่ทำไมไม่มีชื่อหัวหน้าพรรคคุณมนูญแปลกดี
อืม
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่คุณคฑาเทพเตชะเรืองกุลนะคะเป็นกลุ่มพรรคเล็กจากพรรคพลังไทยรักไทยค่ะ
ในฐานะเลขานุการกลุ่ม 16
ใช่ค่ะเป็นเลขานุการกลุ่ม16นะคะแกนนำหลักก็คือคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลนี่ก็คือเลขาค่ะ
สักครู่หนึ่งเราจะไปกันที่เลขากลุ่ม 16นะฮะ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะคุณคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลนะคะจากพรรคพลังไทยรักไทยก็อย่างที่บอกกันสส1เสียงนะคะพรรคเล็กนะคะที่รวมกลุ่มกันเข้ามาแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเลขากลุ่มนะคะกลุ่ม16ของคุณพิเชษฐ์นั่นแหละ
ในฐานะที่เป็นเลขากลุ่ม 16 ก็แล้วกันนะครับสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
รอสายคุณคฑาเทพอยู่นะครับ
คฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลนะคะ
อย่างแรกก็อยากจะรู้นะของจริงของปลอมเนี่ย ตีกินหรือของจริงเนี่ย
เขาจะบอกไหมอะ
หรือมีทั้งของจริงมีทั้งตีกินไม่ทราบสิครับ
อาจจะผสมผสานกันอยู่บางส่วนอาจจะเข้ามาแล้วก็อาจจะมาถอนตัว
ล่าสุดคุณคฑาเทพให้สัมภาษณ์โดยอ้างสถานะเลขากลุ่ม 16 ปฏิเสธเรื่องไปแท็กทีมไปแตะมือกับกวนผู้กองธรรมนัส
ค่ะ ค่ะ
คว่ำร่างกฎหมายงบประมาณ
ล่าง ค่ะ
น่าสนใจ
ก็เดี๋ยวถามเจ้าตัว
ถ้าฉะนั้น16ของจริงของปลอมยิ่ง16บวก2ยิ่งต้องถามว่าของจริงหรือของปลอม และประเด็นถัดไปก็คือตกลงท่าทีของกลุ่ม16 หรือ16บวก2ในแต่ละเรื่องนั้นจะเอาอย่างไรกันแน่
เอาไง ต้องถามแต่ละเรื่องใช่ไหมถามรวมไม่ได้นะต้องถามแต่ละเรื่องจะเอาอย่างไรหนุนไม่หนุนนะคะท่านนายกขนาดไหนอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะได้ไปถามคุณ
ไม่ทราบสิครับสักครู่หนึ่ง
คฑาเทพค่ะเตชะเดชเรืองกุลค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะอยู่ระหว่างการต่อสายนะคะกลุ่ม
สักครู่หนึ่ง
16 บวก 2 ไปกันที่คุณคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังไทยรักไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พรรคเพื่อชาติไทยครับ
อ๋อเพื่อชาติไทย
อ๋อตกลงเป็นพรรคเพื่อชาติไทยใช่ไหมคะงั้นขออนุญาตแก้นะคะ
ตกลงเพื่อชาติไทยนะฮะ
เป็นเพื่อชาติไทยนะคะในลิสต์
อ๋อไปสลับกับของคุณบุญญาพรโอเคโอเคโอเคได้ตกลงคุณคฑาเทพนี่
ค่ะ
พรรคเพื่อชาติไทยนะฮะ
พรรคเพื่อชาติไทยครับผมครับ
โอเคโอเค คุณคฑาเทพเป็นเลขากลุ่ม16ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
นับถึงวันนี้เขาก็ยังตั้งคำถามกันไม่เสร็จสักทีนะ กลุ่ม16มีอยู่จริงหรือเปล่าและจริงๆกลุ่ม16ครบ16จริงหรือเปล่าหรือมีอยู่กี่สสกันแน่ไล่เรียงไส้ในของ16สักนิดสิครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประกอบด้วยกี่สสจากกี่พรรคกันแน่ครับ
กลุ่ม16มีจริงฮะ
มีจริง
ค่ะ
ตอนนี้เป็น16บวก2แล้ว
อ๋อเป็น 16 บวก 2
ตอนนี้ เป็น 16บวก2
ครับ
ตามรายชื่อไหม
มีอยู่จริงครับมี อ๋อรายชื่อน่าจะท่านหัวหน้ากลุ่ม16น่าจะ ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวหลายช่องนะครับต่างกรรมต่างวาระไปแล้วนะฮะ
โอเคโอเคถ้าเช่นนั้นเอกสาร16บวก2ที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวันพุธเป็นของจริงชื่อตามนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค พรรคเล็กๆเสียงเดียวก็จะมีคุณคฑาเทพคุณพิรวิทย์คุณปรีดาคุณสุรทินคุณบุญญาพรอันนี้ชัดเจน ส่วนพรรค ที่มีมากกว่า1เสียงก็จะมีสสจากพลังท้องถิ่นไทยหลุดมาอยู่ในกลุ่มเรา3เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ยืนยันแล้วนะฮะ
ยืนยันครับ
เด็กของพี่ชัดเนี่ยเด็กของพี่ชัดคือพรรคของพี่ชัดมีอยู่5สส หลุดมาอยู่ในกลุ่มนี้ตั้ง3พี่ชัดเหลือแค่2สสเท่านั้นเหรอฮะ
เรายืนยันตามนั้นฮะตามที่แถลงไปแล้วนะที่แจ้งไปแล้ว
โอเค โอเคโอเคสรุปพรรคของพี่ชัดเหลือพี่ชัดกับอาจารย์โกวิทพวงงามแค่2คนโดเดโดเดนอกนั้นมากับทางนี้หมดแล้วล่ะโอเค
ยืนยันตามนั้นครับ
พรรคชาติพัฒนา ปรากฏชื่ออยู่ในกลุ่ม16ตามเอกสารก็คือ3สส มากันหมดพรรคนี่แหละอันนี้ก็ยืนยันตามนี้นะฮะ
ยืนยันตามรายชื่อครับ
เอาละคราวนี้มีคำถาม เศรษฐกิจใหม่เขามีอยู่5สส ทำไมมีชื่อแค่4สส อีก1สส ระดับหัวหน้าพรรคคุณมนูญทำไมไม่มีชื่ออยู่ในเอกสาร16บวก2ฮะ
คือ ที่ไม่มีชื่อนี่นะ อุดมการณ์ไม่ตรงกับเรา นะครับ ถ้าอุดมการณ์ไม่ตรงกับเรานะครับเราก็จะไม่เอาเข้ากลุ่มเพราะว่าเราตั้งกลุ่ม16มานั้นเพื่อคานอำนาจของรัฐบาลโดยตรง
โอเค
นะครับอะไรที่มันชัดเจนเราสนับสนุนอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ชัดเจนเนี่ย
โอเค โอเค
ผมยอมรับว่าเราคุยกันในแกนนำของกลุ่ม16นั้นเราเชื่ออยู่แล้วนะ
ครับ โอเค
อืม
หมายความว่าเศรษฐกิจใหม่ซึ่งมีอยู่5 สส 6 สสนะครับ วันนี้โอเคกับทางกลุ่ม16แค่4ตัวหัวหน้าพรรคเองคุณมนูญ ยังเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่องจึงไม่มาด้วยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ้า เวลาที่โจ้เพื่อไทยเวลาที่พิเชษกลุ่ม
นัดคุย
16 นั่งจิบไวน์อยู่ในวอลลุ่มวางแผนที่จะขยับรัฐบาลผมก็เห็น คุณมนูญหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่นั่งอยู่ด้วยทุกครั้งไปชนแก้วไวน์กับเขาทุกครั้งอยู่ๆเกิดเห็นไม่ตรงกันในเรื่องอะไรพอทราบไหมครับ
อันนี้นะครับจากที่เราพูดคุยกันนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขานะครับ
ครับ
อย่าลืมว่ากลุ่ม16นั้นเนี่ยเราไปในทิศทางเดียวกันนะครับไม่มีการแตกแถวทั้งนั้น
ฮะ ครับ
นะครับส่วนใครก็ตามที่ไปออกรายการตรงนั้นตรงนี้นี่นะฮะไปพูดคุยตรงนั้นเราถือว่าไม่ใช่มติกลุ่ม
โอเค
นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนนะ
อ๋อไม่ใช่มติกลุ่ม
โอเคถ้าจะยึดเอาเป็น จุดยืนของกลุ่ม16แท้ๆเนี่ยต้องออกจากปากใครฮะ
นะครับก็จะมี4คนเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
หนึ่ง
มีท่านพิเชษนะครับท่านพิเชษท่านพีรวิทย์คทาเทพและก็พี่ดำรงพิเดชนะ
อ๋อ4 คน
ดำรงพิเดชอ๋อ4คนเท่านั้นที่พูด
อะไรที่ออกจากปากคุณพิเชษฐ์อะไรที่ออกจากปากคุณพิรวิทย์อะไรที่ออกจากปากคุณกตเทพและอะไรที่ออกจากปาก
ดำรงพิเดช
คุณดำรงพิเดชถือว่าเป็นท่าทีของกลุ่ม 16จริงๆโอเคโอเค
อะไรที่เป็นมติกลุ่มนี้นะครับเราต้องมาคุยกันนะ แต่การที่บุคคลหนึ่งกลุ่มใดใน4คนนี้นะไปรายการตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวทั้งนั้น นะครับ
ห้า
แต่มติกลุ่มนี้นะครับเรายังไม่มีบอกว่าเราจะไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่มี
อ๋อห้า
และถ้านับไป40ตรงนั้นน่ะท่านนับเองอ่ะเราไม่ได้นับด้วย
อืม
อ๋อเหรอฮะ ทีนี้ไอ้กลุ่ม16มันไปอยู่จริงแต่ว่าล่าสุดคุณคฑาเทพบอกว่ามันงอกมาอีก2จึงกลายเป็น16บวก2บวก2ไอ้ 2เนี่ย2ไหนฮะพอ
ครับ บวก 2นี่คือบวก2คืออุดมการณ์50-50ฮะ
อุดมการณ์50-50
ไม่ได้มาเต็มตัวเหรอคะหรือยังไงคะหมายถึง
ครับ คือถามว่า ก็ถือว่าเรารู้กันแล้วกันนะครับ16บวก2นี่มีอยู่จริงฮะ
มีอยู่จริง
แต่16คนนี่คือนั่นไปไหนไปกัน
อืม
ครับ
ซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวา
ครับครับครับ
แต่อีก2นั้นนั่นหมายความว่าพร้อมที่จะไปด้วยเหมือนกัน
อ๋อครับครับถ้าถึงเวลา
นะครับ
อืม
นะครับ สรุปก็คือตัวแทนของ 16 บวก 2 จริงๆมีอยู่แค่4คนมีพิเชษฐ์ พีรวิทย์คฑาเทพดำรง
อันนี้คือแกนนำฮะอันนี้ถือว่าแกนนำที่เราตั้งขึ้นมาฮะ
โอเค
อืม
ทีนี้เวลาที่อยากจะฟังท่าทีจริงๆของทาง 16 บวก 2 เนี่ยผมจะต้องฟั
จากใคร
งใครทวนอีกทีฮะ
ที่จะเป็นทิศทางของกลุ่มที่ชัดเจนเลยหรือเป็นมติของกลุ่มก็ได้อืม
คือสี่คนนี้เราต้องมีมติก่อนที่จะแถลงข่าวอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าไปนะครับในภารกิจตรงใดตรงหนึ่งเท่านั้นแหละ
อืม
ถ้าเป็นการคอนแทคกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เนี่ยเรายังไม่ถือว่าเป็นมติกลุ่มนะฮะ
ฮะ
มติกลุ่มถ้าเกิดเราจะเอายังไงนะครับเราก็จะแถลงแบบนั้นนะ
โอ้ห้าห้าห้า
อันนี้นี่คือที่ไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ที่ไปพูดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ถือว่าเป็นมติกลุ่มนะฮะ
หมายความว่าจะต้องนั่งแถลงพร้อมกันทั้ง4คนหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเมื่อไรนั่งแถลงพร้อมๆกัน4คนนั่นจึงเป็นมติสุดท้ายของกลุ่มจริงๆที่เหลือนั้นเป็นความเห็นส่วนตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ผมก็เห็นมาแสดงความเห็นส่วนตัวในลักษณะที่ไปกันแบบกระจุยกระจายเยอะเหลือเกินนะ ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่สับสนเลยฮะ
ไอ้ตัวนี้เราให้เอกสิทธิ์ของแต่ละคนนะในการที่จะอย่างได้หลายท่านที่ออกไปกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสอย่างนี้เนี่ยนะครับอันนั้นคือความสัมพันธ์ส่วนตัว
ฮะ
นะครับหรือท่านพิเชษไปตรงนั้นคือการที่ไปนี่เรามีการได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าไปอะไรยังไงที่ไหนอย่างไร
ครับ
นะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าไปแล้วไม่คุยกันนะอันนี้เราคุยกันมาตลอดนะครับเราก็ไม่มีปัญหาอะไร
โอเค โอเค
นะครับอย่างที่พิเชษจะไปคุยกับคุณโจ้นะฝ่ายค้านอันนี้เขาก็แจ้งกลุ่มไปแล้วว่าเขาจะไปอะไรยังไง
โอเค โอเค โอเค
นะครับ
โอเค
ท่านพีรวิทย์ไปอันนี้เขาก็แจ้งเรานะครับเราถือว่าเรารับทราบร่วมกันแล้ว
โอเค โอเค แต่ไม่ได้หมายความว่าพอถึงเวลาแล้วทั้งกลุ่มจะเฮโลตามนั้นจริงๆ
ใช่ครับ
โอเค ถ้าฉะนั้นเห็นเมื่อวานคุณคฑาเทพบอกว่าไอ้เรื่องที่มีข่าวว่ากลุ่ม 16 จะแตะมือกับกลุ่มของผู้กองธรรมนัสพรรคเศรษฐกิจไทย จะเขย่ารัฐบาล ในวาระที่จะมีการพิจารณาเรื่องร่างกฎหมายงบประมาณ ตกลงไอ้ตรงนี้มันอะไรยังไงเนี่ย
ไม่มีฮะ
ไม่มี
ไม่มีกลุ่มอะไรทั้งนั้นนะฮะ
อืม
ว่าจะไปล้มพรบงบประมาณนะฮะไม่มีฮะ
ถ้าใครจะ
แต่ถ้าเป็นอภิปรายไม่วางใจเนี่ยอันนี้ใช่เลย
อ๋ออันนี้ใช่
อ๋ออธิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยใช่แต่งบประมาณนี่เราสนับสนุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมบอกไปแล้วว่า
อืม
นะผมบอกในกลุ่มแล้วว่าเรื่องงบประมาณนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้เราเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยนะเราต้องให้ความสำคัญ
ค่ะ
เป็นอันดับที่หนึ่งเลย
อืม
เราไม่ได้บอกว่าเอาตามใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ใช่
ครับ ครับ
คุณจะไปรักใครโกรธใครเกลียดใครอย่างไงแล้วเอากลุ่ม16เข้าไปร่วม
ครับ
ไม่ได้
ครับ
นะนั่นเรื่องของคุณคุณบอกว่าคุณบวก40 50อะไรคุณเรื่องของคุณคุณนับไปเองเด็
อืม
ไม่อย่ามานับกลุ่ม16
อืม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 
นะครับอันนี้ต้องขอยืนยันนะ
โอเค
ที่บอกผมติดตามข่าวว่าบวก40บวกชั้นบวกนี้พี่บวกไปเองทั้งนั้นแหละ
โอเคสรุปก็คือพีรวิทย์สรุปก็คือสุรทินถ้าจะ ไปแตะมือกับกลุ่มผู้กองธรรมนัสก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องของกลุ่ม
ใช่ครับถ้าลงมติต้องลงเป็นกลุ่มฮะ
เวลาลงมติเวลาโหวตในสภาต้องเป็นหนึ่งเดียว
ถูกต้องครับในเมื่อมาอยู่ในกลุ่ม16แล้วต้องเป็นหนึ่งเดียวฮะ
เวลาให้สัมภาษณ์กระจุยกระจายได้แต่เวลาโหวตในสภาต้องหนึ่งเดียว
ไม่มีแตกแถว
ต้องทิศทางเดียวกัน
เท่านั้น
ถูกต้องครับเว้นแต่อภิปรายไม่ไว้วางใจฮะอันนั้นเราพร้อมที่จะมีแตกได้ฮะ
โอเคโอเคแต่เรื่องงบประมาณ
ให้ผ่าน
มติกลุ่มชัด้เจนก็คือจะให้ผ่านละ
ต องไม่แตก ต้องไม่แตก ครับ
เอา
อ่ะรับทราบกันตามนี้นะคะ
รับทราบกันตามนี้กราบขอบพระคุณมากครับคุณคฑาเทพฮะ
ครับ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 คุณวรัตน์ครับคุณดนัยครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณคฑาเทพเตชะเดชเรืองกุลนะคะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทยค่ะเลขากลุ่ม16ค่ะ เขาบอกเขาของจริง
คือ ถ้าคุณคฑาเทพยืนยันว่าของจริงและจริงตามนั้นจริงๆนะ พลังท้องถิ่นไทยของพิชัดเตาปูนของกระผมเนี่ยจาก5เสียงเหลือแค่2เสียง
ใช่ค่ะเพราะอีก 3 มากับเขาแล้ว
คือเหลือตัวแกเอง เหลือตัวแกเองแล้วก็อาจารย์โกวิทพวงงาม
ใช่
ที่เหลือไปกับเขาแล้ว
ที่เหลือเนี่ยไปกับเขาเรียบร้อยแล้ว
ขณะเดียวกันชาติพัฒนามีอยู่3เสียง
ค่ะ
วันก่อนเราสัมภาษณ์หัวหน้าพรรคประธานพรรคก็คือ
คุณสุวัฒน์
คุณสุวัฒน์ลิปตะพันลบ
ค่ะ
คุณสุวัฒน์ก็บอกว่า2ใน3ได้ถามไถ่ได้เคลียร์กันแล้วไม่ไปไม่จริงแต่ถ้าฟังตามคุณคฑาเทพแปลว่า
บวก2หรือเปล่าไปแล้วแต่อยู่ในกลุ่มบวก2ป่ะเนี่ย
ไปหมดละ ไปหมดละไปหมดละ ไปหมดละ
กำลังนับเนี่ย18เอ๊ะบวก2 ใคร
ไปหมดละไปหมดละไปหมดละ
ไปกับเขาแล้วล่ะ
ไปหมดละ อ้าว
รอดูผลงานกลุ่ม16ต่อไปว่าจะโหวตในทิศทางเดียวกันขนาดไหนอย่างไร